สวัสดีครับ พบกับผมเหมาเปาตุงอีกครั้งนะครับ แห่งมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลศูนย์รวมรถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุด ศูนย์รวม 4 wheel และยังเป็นชุดแต่ง 4 wheel ไอรอนแมนชอบแบบไหนรสนิยมยังไง เลือกสรรได้ จบที่นี่ไอรอนแมนครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพาดูพาชมรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะฮะวันนี้ติดตามชมกันยาวๆกันไปเลยทีเดียวบอกได้เลยว่าสุดจัดนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ วันนี้มีน้องนะครับมา featuring ด้วยนะครับ นั่นก็คือน้องไมตี้น้อยหลานใหญ่กะปินั่นเองนะฮะก็เคยเห็นผ่านหูผ่านตาไปบ้างนะครับ ตามช่อง YouTube ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะฮะสำหรับน้องไมตี้น้อยนะครับ แต่ เอาอาจจะใช้ภาษาซาวแทร็กไปหน่อยนะฮะสำหรับน้องไมตี้วันนี้ผมต้องไปเรียนภาษาโดยตรงมาเลยนะฮะสำหรับภาษาน้องไมตี้น้อยเพื่อจะมาสัมภาษณ์นะฮะ ตัวเล็กแต่สเปค 4 wheel นะฮะสำหรับน้องคนนี้นะครับน้องเขาสนใจในรถยี่ห้อรุ่น 4 wheel นะฮะเป็นรถ 4 wheel ตัวยกสูงยังไงนะก็เลยจะมาขอความรู้นะฮะคำชี้แนะจากเหมาเปาตุงคนนี้นี่เองนะฮะ วันนี้เป็นรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะฮะน้องไมตี้สงสัยอะไรยังไง ตอบทุกคำถามนะฮะวันนี้ไปชมกันเลยนะครับ วันนี้ครับน้องไมตี้นะครับ แนะนำตัวก่อนนะฮะวันนี้ครับ
สวัสดีจ้า ซื้อไม่ตีหน่อยร้านแยกกะปีนะคะ
มือนี้ว่าหยังยีรา
เว้ยกะสิมาสอบถามรถนี่ล่ะค่ะ
ครับผม น้องไมตี้สนใจรถ 4 wheel เพราะฉะนั้นวันนี้เราพาดูรถคันนี้เลยฮะ Toyota Revo นะครับปี 2018 4 wheel คันนี้ครับผม จะแตกต่างจากปี 2016 ปี 2017 ยังไงเพิ่มอะไรมาบ้าง เราไปชมกันเลยฮะ ครับผมสำหรับ Toyota Hilux Revo 4 Wheel คันนี้นะครับน้องไมตี้สนใจนะครับ ยังไงเราไปติดตามชมพร้อมๆกับน้องไมตี้กันเลยครับ
หนูก็อยากมาสอบถามเบิ่งว่ารถรุ่นนี้มันมีสเปกจั่งใดแหน่
ครับผม สำหรับรถรุ่นนี้นะครับ จะแตกต่างจากปี 2016-17 ก็คือจะเพิ่มขึ้นมาก็คือ1นะครับเป็นกุญแจรีโมทนะฮะแล้วก็กระจกปรับข้างนะครับสองข้างเป็นไฟฟ้านะครับ ก็คือกระจกจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับ รุ่นนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นนะครับแม็กนะครับลายหยดน้ำนะครับ แล้วก็เป็นยาง นี่ครับ cross wind นะครับตัวนี้ก็คือ ลุยได้ทั้งในน้ำแล้วก็บนบกนะครับ เต็มอย่างมีเต็มประสิทธิภาพกันเลยทีเดียวนะครับแล้วเราพาไปดูรอบๆคันกันเลยนะฮะ เป็น diff lock นะฮะข้างหลังนะครับ ตัวนี้ก็คือติด diff lock มาให้เลยนะฮะตัวนี้ก็คือเป็นระบบนะครับ ป้องกันการล้อฟรีนะครับ ถ้าเกิดว่าข้างใดข้างหนึ่งติดนะฮะก็จะสามารถตัดเอาระบบออกไปแล้วก็จะอีกข้างหนึ่งมาขับช่วยนะครับ ก็คือ diff lock ตรงนี้นะครับ
อ้าวแล้ว4x4เนี่ยมันคืออีหยัง
4x4 มันก็คือขับเคลื่อน4ล้อตีอีลาผ่าลอยขึ้นลอยมันยังเป็นบนล่าง
เอาบ่ โอ้บอกแล้วบอกเลขอยู่แล้วบ่
นี่ เข้าใจไหม นี่นะ4x4 four wheel วันเท่านี้นะ นี่4x4เขาเอินโฟวินบ้านเฮานี่ลุยได้
อันนี้อ่านว่าจังไดก่อ
อันนี้อ่านว่า diff lock ครับ diff lock เป็นระบบซอยนะครับเวลารถเขาติดนะครับถ้าสมมติติดข้างหนึงนะครับมันก็จะตัดออกข้างที่ติดนะครับก็จะส่งกำลังอีกข้างไปซอยข้างหนึงขับเคลื่อนแทนนะครับตัวนี้มันจะเฮ็ดให้รถเขาขับเคลื่อนได้ ไปได้ตลอดนะครับบ่ติดนะครับตัวนี้ diff lock นะครับ
แบบนี้นี่เองเนาะโอ้เข้าใจแล้วเดี๋ยวพาหนูไปเบิ่งอันนี้แน่
เข้าใจเลยละ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยกันทีเดียวนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าตัวนี้เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นนะครับในส่วนของ กุญแจรีโมทนะครับแล้วก็ กระจกนะครับข้างนะฮะ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของปรับไฟฟ้านะครับจะเพิ่มความสะดวกสบายขึ้นมาให้กับผู้ขับขี่นะครับเจ้าของรถนะฮะเอายีราขึ้นไปยีราจะเบิ้งมองไหนนั่น
โอ้ยจะขึ้นแนวใดล่ะเนาะเกิดมากกะเตียบที่นี่
โอ้ ย ตัวทอกระป๋อมนี่ซื้อรถคันบักไง
โอ้ยขึ้นได้สบายสบายเลย
นะสตาร์ทเหยียบคาดซะก่อนเบิ้ง
อย่าคาดบ่
คาดสมอนั่น เหยียบคาดสตาร์ทตัว
อ้าวบ่โอ
แมน้
ย
รถรุ่นใหม่ต้องเหยียบคาดเด้จึงสตาร์ทเด้
บ่ เหยียบครั้งที่สุด
สีแม่เว้ย
โอ้แอร์นี่ก็ พัฒนาใหม่เนาะ
เดี๋ยวผมจะ แปลงร่างไปอยู่ทางคุณครับ อีละอันไหนเป็นอันไหนเจ้าถามมาเลยเจ้าจะคู่อันไหน
อ้าวย่ำข่อยอยากเปิดฟังเพลงจังสิข่อยต้อง
ยามเปิดฟังเพลงก็กดตรงนี้ได้นี่ power นะครับตรงนี้
บ่
สามารถเลือกได้โหมด CD AM FM นะครับแล้วก็สามารถมีช่องนะครับตรงนี้ นี่ครับ
ไว้เสียบยังเนี่ย
เสียบ jump drive ได้นะฮะตรงนี้
อืม
jump drive ได้แล้วก็ตัวนี้จะเป็น 4 wheel นะฮะ part time นะฮะนั่นก็หมายความว่าเราสามารถปรับได้นะครับตรงนี้จะขับ2หรือว่าขับ4ได้นะครับตัวนี้สามารถปรับได้นะครับตัวนี้จะเป็น part time นะถ้าเป็น full time ก็จะคือ 4 wheel ตลอดเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นช่องปรับเร่งแอร์นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้
แอร์ก็เย็นเย็น
เย็นครับรุ่นใหม่ล่าสุด ตัวนี้ ไมล์น้อยด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 15,887 กิโลเองนะฮะ แล้วก็บอกได้เลยว่า กริบทั้งคันนะฮะเนียนกริบเนียนกริบ ร่องบ่ยีลา
โอ้ย
เดี๋ยวร่องขับอยู่ว่า
ก็อยากลองอยู่นั่นแหล้ว
ว่าต้องร่องหรอกขาว่าท่านถึงขาดดอกซ้ำเจ้าเนี่ย เอาไปทา อันนี้เป็น book service นะฮะ ติดมากับรถเลยนะครับตัวนี้
โอ้มันก็เฮ็ดมาแบบดีเลยเนาะตัวใหม่นี่
ครับ
โอ้
โอ้ยสั่งมาหาเหรียญรถเหรียญอันนี้เพิ่นนอกบ้านนี่
ก็อยากได้แล้วที่นี่
โอ้ ลักษณะได้จะมาหาเหรียญรถเพิ่นนี่
เฮ็ดจังไดล่ะนี่ อ้ายเจ้าอยู่ไสนี่
อยู่พี่ลาอยู่พี่อยู่พี่เทิงพี่เทิงพี่
โอ้ ยอยู่คนสตี้โอ
มีหยังมีหยังเอื้อนหยังเดียวนี่
้ ยอยากทราบราคาละแล้ว
โอ้ โอ้ยบ่แพงบ่แพงคันนี้ถ้าแพงบ่ขายถ้าแพงบ่ขายขายอยู่คือบ่แพง คันนี้ขายอยู่529,000 บาทถ้วนครับผม
โอ้จะมาถูกแท
เฮ้ยยังว่าบ่แพงถ้าแพงบ่ขาย
้
สามารถออกได้ทุกอาชีพนะครับเครดิตดีฟรีดาวไปเลยนะครับสำหรับ Toyota Hilux Revo 4 Wheel Drive Diff Lock คันนี้นะฮะ ปี 2018 ไมล์น้อยใหม่ รถใหม่ไมล์น้อยครับผม
ข่อยถือเงินมา9 บาท
มี9 บาท ออกได้คือเก้าดาว9 บาทบ่ต้องจ่ายก็ได้เดี๋ยวไอ้ที่จกใส่แห่เงินนำ9 บาทนั่นมาโลด ออกได้ทุกอาชีพเศร้าให้เศร้าหน้าก็ออกได้พ่อค้าแม่ค้าก็ออกได้ เอ้ยฉันจะคู่ว่าตัวว่าตัวมาร่องเบิง มานะครับผมอยู่ทุกวันเข้ามาหาผมนะฮะอยู่ทุกวันตรงนี้นะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะฮะ
เดี๋ยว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  อ้ายซื้ออีหยังเกาะ
เหมาเป๋าตุง ท่านนี่ไปไหน
หนูกระมักแล้ว
มากระบอกแม่มาซื้อให้เด้อเดี๋ยวอายจะทายอยู่นี่ละ ฝ่าวมาเด้ ขายไว้เฉยนี่ รับรองว่า พี่เซ็นไปรีวิวไปนี่บ่เกิน2 ชั่วโมงโทรมาแล้ว
หนูจะบอกแม่หนูตอนนี้ล่ะ
โอเคโทรไปบอกเลย
ฝากติดตามให้อ้ายแล้วในเด้อไอเมาส์เป๋าตุง
ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ วันนี้นะครับพาทัวร์รถเจ้ารีโวคันนี้นะฮะอย่างที่บอกไปนะครับตัวนี้เป็นปี 2018 แล้วก็เพิ่มมาจากปี 2016 ไป 2017 นะครับน่าสนใจกันเลยทีเดียว <laughs> นะครับสำหรับคันนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกุญแจรีโมทนะฮะ ดิฟล็อกนะฮะหลังนะครับที่ติดให้มานะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของกระจกปรับนะครับไฟฟ้านะครับตัวนี้นะครับแม็กลายหยดน้ำนะครับ ล้อนะครับคอสวินนะฮะตัวนี้สนใจยังไงนะครับติดต่อมาที่นะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลนะฮะจนกว่าจะพบกันใหม่ครับคลิปหน้าคลิปต่อไปจะพาไปดูรถอะไรยังไงติดตามได้เลยนะครับเหมาเป๋าตุงมงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับผม
แม่หนูอยากได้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 
อยากได้ก็ซื้อเอาตี้ บ่ดาวให้เด้
ไอ้คือบอกเนี่ยนี่ลูกยังไงคือบ่ซื้อให้ลูกโอ้
ไอ้แพนเค้กเจ้าเฮ็ดอีหยัง เอ้ากะซักดาบอกให้ซับตะไคร้ก็สิลง YouTube โอ้ยมันคนละสับตะไคร้อันนั้นมันสับตะไคร้ โอ้